สวัสดีครับนี่คือรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับพบกับผมไชยนิรันดร์ พยอมแย้มผู้ดำเนินรายการร่วมกับคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมวันนี้ผมหยิบยกประเด็นนะครับการติดตามการก่อสร้างศาลฎีกามาพูดคุยกันในรายการนะครับผู้ร่วมรายการในวันนี้ท่านเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาครับท่าน อดีตสวธีระสุวรรณกุลครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ <laughs> เริ่มงง
สวัสดีครับผม
เริ่มงง
ครับ
พอพูดเรื่องศาลนี่งงเลย
<laughs> คือที่เราคุยเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นใหญ่เมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็มันก็เงียบหายไปแล้วตอนนี้มันก็เริ่มกลับมา รื้อฟื้นใหม่นะครับก็มีหลายหน่วยงานแล้วก็สื่อหลายๆภาคส่วนก็เริ่มให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับความเป็นมาของศาลนี้ยังไงครับท่าน ธีระครับ
คือ รูปเหตุผลที่เรามากันวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมี
ครับ
คนส่ง ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับมีคนส่งภาพ
ครับ
การรื้อถอนอาคาร
ครับ
3นะฮะภายในบริเวณของ ศาลฎีกา
ครับ
นะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าอยู่ติด กับ
ใกล้กับพระบรมมหาราชวัง
ใกล้กับพระบรมราชวังอยู่ตรงบริเวณที่ ชิดอยู่กับ
ติดริมถนนที่อยู่ฝั่งสนามหลวง นะครับใกล้ๆศาลหลักเมือง
มี หลักเมืองนะครับติดกับหลักเมืองนะฮะแล้วก็
ใช่ไหมฮะครับ ครับ
ประเด็นนี้มันเริ่มมา
ครับ
แล้วก็มี hot issue เกิดขึ้นมากมาย
ครับ
ในระหว่างปี 5556 นะครับโดยเฉพาะปี
ครับ
55 เนี่ยมีการ ออกมาเดินนะของประชาชนภาค เครือข่ายภาคประชาชน
ครับ
นะครับในส่วนที่มองเห็น เขาเรียกว่าเป็นภาคีเครือข่าย
ที่อยากจะอนุรักษ์
ผังชุมชนเมือง
ตึกนี้ไว้
ครับในแง่ของเชิงอนุรักษ์นะครับ
ครับแล้วก็เมื่อวันที่30 ตุลาเมื่อ 2556 เนี่ยเวลา 9 นาฬิกาเนี่ยทางท่านจิติพจน์วิริยะโรจน์ท่านประธานกรรมาธิการองค์กรตามรัฐธรรมนูญและติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภานะครับแล้วก็มีสวอีกคณะหนึ่งก็ในกลุ่มก็ไปร่วมลงดูพื้นที่นะครับวันนั้นท่านสวธีระสุวรรณกุลท่านก็ไปด้วยนะครับแล้วก็มีท่านที่ปรึกษาหลายๆท่านก็ไปดูการก่อสร้างศาลฎีกาบริเวณติดกับท้องสนามหลวงนะครับโดยมีท่านวิรัช ชินวินิตกุลเนี่ยท่านรองประธานศาลฎีกาเนี่ย
วิรัตนะใช่ครับ
ท่านเป็นประธานในการประชุมร่วมเพื่อแก้ปัญหาร้องเรียนในที่การประชุมในวันนั้นนะครับแต่ในวันนั้นเนี่ยมีมติอยู่3เรื่องนะครับก็คือจะมีการตึกจะแก้ไขแบบไม่ให้สูงกว่าพระบรมมหาราชวังใช่ไหมฮะแล้วก็จะเก็บตึกอนุรักษ์ไว้1ตึก และอันนี้ก็คือจะตั้งคณะกรรมการร่วมในการแก้ไขปัญหาตรงนี้
คือในวันนั้นเนี่ยมี
ครับ
มติที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนว่า มันจะหาทางออกอย่างไรแต่ที่ชัดเจนอันหนึ่งก็คือเรากำลังจะมีคณะกรรมการร่วมนะครับระหว่างทางของศาลฎีกานะครับแล้วก็ของทางวุฒิสภา
ครับ อืม ครับ
โดยตอนนั้นเนี่ยก็คือ กรรมาธิการกิจการองค์กรตามรัฐธรรมนูญและติดตามการบริหารงบประมาณนะครับ ซึ่งจากวันนั้นที่เราคุยกันเนี่ยก็ มีประเด็นที่เป็นห่วงก็คือเรื่องความสูงของอาคาร
ครับ
ซึ่งถ้าตามแบบเดิมนะฮะซึ่งวันนี้เราก็ผมก็ได้แนบมาด้วยนะฮะเป็นแบบที่มีหลังคาทรงจั่วที่
ครับ
มีผู้ออกแบบเป็นถึงระดับศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็ มีลักษณะที่เครื่องบนทั้งหมดในวงการสถาปนิกรู้ดีว่าเป็นเครื่องบนของพระมหากษัตริย์นะฮะ มีรวยลำยองมีนาคสะดุ้งมีอะไรต่างๆซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงการนะว่า ความเหมาะสมของอาคารนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นอาคารที่ถูกใช้โดยพระมหากษัตริย์นะครับหรือพระราชวงศ์แต่ว่ามีสัญลักษณ์อันนี้อยู่นะครับถึงแม้นะฮะว่าจะมีข้อ
ครับ
ประเด็นที่พูดถึงว่าศาลทำงานภายใต้ พระปรมาภิไธยก็ตามนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นที่วิพากษ์กันในแวดวงของสถาปนิกนะครับแล้วก็
อืม
เหตุผลอีกอันหนึ่งเรื่องความสูงซึ่ง ตามแบบที่ศาลกำลังทำเนี่ยก็คือ34 เมตรนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันที่ อาคารโดยรอบนะฮะ ที่หากว่าเป็นอาคารของราชการเนี่ยแล้วถูกสร้าง ที่มีความสูงเกิน 16 เมตร
ครับ
ตามพระราชบัญญัติ ในที่ควบคุมอยู่ในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นในเนี่ยนะครับซึ่งมีความสูงจำกัดไว้ที่ 16 เมตรนะครับ
ครับ
ก็จะถูกยกเว้น สามารถนะยกเว้นได้โดยมติครม.
อืม
ซึ่งทางศาลเองก็มี เอกสารหลักฐานส่วนนี้อยู่นะครับซึ่งท่านก็ชี้แจงได้นะครับ
ครับ แต่จริงๆเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมในการลงพื้นที่ในการตรวจดูการก่อสร้างเนี่ยผมก็มีข้อสงสัยอยู่แล้วก็หลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่ว่า อาคารเดิมเนี่ยมันมีไม้สมัยก่อนเนี่ยโบราณเขา ต้องบอกว่าเขามีเทคโนโลยีเขาก็คือใช้ไม้ตอกลงเป็นเสาเข็ม
คือ มัน มีรายละเอียดเยอะ
ครับ
แล้วก็ ถ้าเราเป็นห่วงจุดไหนเนี่ย
เนี่ย ดูในภาพตอนนี้นะฮะก็คือไม้พวกนี้นะครับ
นะ
ผมยังมีความเชื่อและผมยังมีความมั่นใจว่าไม้สมัยก่อนเนี่ยเขาต้องใช้ไม้สักแน่นอน ไม่น่าจะเป็นไม้อย่างอื่น
จำนวนเยอะไหมฮะคุณชัยรันที่จากภาพ
จากประสบการณ์ท่านคิดว่าอาคารขนาดนี้จะมีสักกี่ร้อยต้นนะ
อาคารเป็นพันตารางเมตรยาวทีเป็น100 กว่าเมตรนะฮะแล้วก็เป็นอาคารเก่าซึ่ง
ครับ
ที่องค์กรเครือข่ายของภาคีเครือข่ายของ ชุมชนผังเมืองเนี่ยที่เขามองเรื่องการอนุรักษ์หรือว่าการใช้พื้นที่ดินในบริเวณที่เป็นหัวแหวนของเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นในสุด
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งถือว่าเป็น เอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครหรือยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะถึงแม้จะผ่านมา250
ครับ ครับ
ปีแต่ว่า วิธีการใช้ที่ดินบริเวณนี้เนี่ยก็มีข้อบังคับที่ชัดเจน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ผู้บังคับใช้จะใช้หรือเปล่าแล้วก็
ใช่หรือเปล่า
จะเลือกวิธีไหนที่จะบังคับใช้
แต่ที่ผมคาใจเนี่ยคือไม้ตรงนั้นน่าจะเป็นไม้สักในความคิดผมนะแล้วก็ในเครือข่ายหลายๆคนก็คุยกันว่าไม้ทั้งหมดน่าจะเป็นไม้สัก
เอาง่ายๆพื้นไม้
แต่ที่สำคัญคือไม้สักหายไปไหน ครับพื้นไม้
ข้างใน พื้นไม้หนาเป็นอาคารโบราณในสมัยนั้นใช้พื้นไม้ใหญ่นะแล้วเป็นไม้สักแน่นอน
อ่ะ ครับ แล้ว น่าจะเป็นไม้สักกับไม้แดงแต่ถามว่าไม้ทั้งหมดมีมูลค่าหายไปไหน
คือประเด็นดังกล่าวที่เราจะพูดกันว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีอย่างว่าจากการรื้อถอนอาคารเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็น่าจะมี วัสดุก็คือตัวพื้นไม้หรือเสาเข็มเดิม
พื้นไม้
นะฮะที่ก่อสร้างในสมัยจอมพลป.เนี่ย
เสาเข็มเดิมมีแน่นอนเพราะว่าในรูปนะฮะที่อินเสิร์ตในรายการช่วงต้นเนี่ยมันมีรูปหนึ่งที่ผมก็ชี้ให้เห็นว่า มันมีไม้อยู่ ในระหว่างการรื้อถอน แต่เราไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรแล้วก็แต่ในวันนั้นนะท่านก็บอกว่าเป็นไม้อย่างอื่นซึ่งมันไม่ได้มีมูลค่าแต่ผมถามว่าต่อให้เป็นไม่มีมูลค่าแต่เป็นไม้เนี่ยไม้เก่า ผมว่าน่าจะมีพันต้นนะ
คือ อาคารปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าสร้างเนี่ย
ครับ
บนอาคารเก่าเรารื้อถอนอาคารเก่าออกเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีฟังก์ชันใต้ดิน
ครับ ครับ
เสาเข็มมันก็จะไม่ถูกรบกวนมันก็จะถูกวางไว้ในตำแหน่งเดิม
ครับ
แล้วก็ตอกใหม่ซึ่งเป็นเสาเข็ม
ครับ
นี่เรียนถามนิดหนึ่งครับท่านสวไออาคารเดิมเนี่ยมันถูกจดเป็นไอ้นี่ไหมฮะของกรม
สมัยใหม่ ไม่เป็น
อนุรักษ์ไหมฮะ
กำลัง
คือมันมีสภาพที่เหมาะสม
ใช่
แล้วก็ครบทุกอย่างที่จะเป็นโบราณสถาน
ใช่ อ่าฮะ
ขึ้นทะเบียนได้แต่ว่ามันอยู่ในระหว่าง
ครับ พิจารณา
การดำเนินการตามขั้นตอน ขึ้นทะเบียนโบราณสถานของกรมศิลป์
พวกก็ลือซะก่อน
ใช่
ไม่รู้ผมไม่ทราบแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ รื้ออาคารสุดท้าย
อาจารย์โรจน์บอกเลยฮะว่าประวัติความเป็นมาของอาคารนี้ตั้งแต่สมัยไหนฮะผมจำได้ว่าเป็นสมัยตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะ
จริงๆแล้ว นะครับใช่
ครับ
อาคารที่ก่อสร้างที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับก็คือก่อสร้างในปีพ.ศ. 2482 สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานในการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับที่ประเทศไทยได้รับเอกราชทางการศาลคืนอย่างสมบูรณ์ในปีพ.ศ. 2481 นับจากที่ต้องสูญเสียไปตั้งแต่เมื่อครั้งทำสนธิสัญญาเบลลิงในสมัยรัชกาลที่ 4นอกจากนี้ตัวอาคารยังถูกออกแบบก่อสร้างขึ้นด้วยรูปแบบทางสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่สะท้อนแนวคิดและอุดมคติอย่างใหม่ของสังคมไทยในยุคประชาธิปไตยตามนิยามของคณะราษฎรซึ่งหลงเหลืออยู่บ้างเพียงไม่มากนักในปัจจุบันจริงๆในประเด็นนี้นะครับก็ขอเสริมนิดนึงเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองท่านสวท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
เส้นราชดำเนินทั้งหมดเลยนะฮะทั้งอาคารเนี่ยถูกอนุรักษ์หมดเลยนะ
อืม ครับ
ครับแม้แต่ในเรื่องของโบราณสถานทั้งหมดแต่พอมาถึงศาลเนี่ยผมก็แปลกใจว่าจริงๆอย่างที่ท่านพูดว่าจริงๆแล้วอยู่ในระหว่างจะขึ้นโบราณสถานได้ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าทีนี้ว่าพื้นที่เนี่ยถูกนำมาใช้ประโยชน์นะครับแต่เราก็ติดใจประเด็นตรงที่ว่าที่คุณไชยนิรันดร์ได้พูดถึงก็คือในเรื่องของ วัสดุก็คือไม้ เราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องนี้การก่อสร้างเนี่ยมีการทำ TOR กันยังไง ว่าการรื้อถอนนะครับบริษัทรื้อถอนเนี่ยรื้อถอนอย่างไร แล้วไอ้ของเก่าไม้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้ ใครเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบมีผลอย่างไร ซึ่งตรงนี้มันต้องไปตรวจสอบกัน
เรื่องนี้คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือท่านวิรัชชินวินิจกุลฮะรองประธานศาลฎีกา
ด้วยเหตุผล
อ้าวก็ท่านเป็นประธานในการ แก้ปัญหาตรงนี้ไงฮะก็ต้อง ดูว่าท่านจะตอบยังไงไม่เป็นไรครับก็ว่ากันไปนะฮะอาจารย์โรจน์งั้นเรามาดูในสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันดีไหมครับที่ท่านสวธีระส่งรูปภาพมาให้ผมดูนะฮะ
อ๋อ
ใช่
ผมจะมีภาพประกอบนะเป็นรูปปัจจุบันเนี่ยเป็นการรื้อถอนศาลฎีกานะครับ เดี๋ยวเรารอรูปสักพักนะฮะก็เป็นสภาพความเป็นจริงที่เราเพิ่งถ่ายกันก็คือเราได้รับเมลมาใช่ไหมฮะในกลุ่มเครือข่ายทั้งหมด นะครับก็ ครับอันนี้คือฝั่งตรงข้ามบริเวณท้องสนามหลวง นะครับในปัจจุบัน นะครับ
ไม่ใช่ภาพรื้อถอนแต่เป็นสนามฟุตบอลนะฮะ
อันนี้คือล่าสุด
ครับอันนี้คือล่าสุดที่เราได้รับมา
ที่ตึก 3เนี่ย
ครับ
นะถูกรื้อไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
ฮะตึก3นี่ก็คือตึกที่เห็นที่มีหน้าจั่วสูง32เมตร
ครับ
ไอ้ตัวกลางที่มันอ้วนๆแล้วสูงๆอยู่ข้างๆแผงสีเขียวนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนั้นคือจุดที่สูงที่สุดของอาคารนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าภาพ ความสูงเฉลี่ยของอาคารเดิมเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณสีเขียวซึ่งอยู่ที่ประมาณสัก30ไม่ถึง30
อืม
28 27เมตรนะ
ครับ
อันนี้ล่าสุดคือโดนทุบไปแล้วก็คือ
อาคารนี้โดนทุบไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เรียบแล้วคือตอนเรามีข้อเสนอนะครับว่าอาคารอนุรักษ์ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นที่ คือถ้าเกิดว่าอีกหน่อยจะพูดถึงประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเราก็ชี้ไปที่อาคารหรือ
ครับ
แสดงสัญลักษณ์
ว่าชี้ไปที่หลักฐานครับเราก็สามารถพูดได้แล้วเราก็สามารถไปเยี่ยมชมเป็นไลฟ์นะครับ study ของคนรุ่นต่อมาทีนี้
ครับ
ครับ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ย เราก็มีข้อเสนออื่นนะฮะประเทศอื่นก็ทำกันก็ในแวดวงอนุรักษ์เนี่ยทราบดีว่าในพื้นที่โบราณนะครับไม่ว่าจะกี่ร้อยปีก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และมีเรื่องราวที่สามารถสืบต่อให้คนรุ่นหลังได้ก็จะเก็บ รูปด้านอาคาร
อืมอืม
นะครับโดยเปลี่ยนแปลงการใช้ภายในให้เป็นทันสมัย
ครับ
นะครับก็คือใช้เทคโนโลยีครบหมดทุกอย่างสมัยใหม่เท่าที่จะใหม่ได้แต่ในขณะเดียวกันเปลือกของอาคารเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะครับ
ฮะ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ผมดูจาก แบบนะแปลนอันใหม่ที่จะสร้างเนี่ย พื้นที่ก็คือพื้นที่เดิมนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าการจัดองค์ประกอบของการใช้งานอาคารเนี่ย ก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
จะขุดจะเจาะลงไปกี่ชั้นในแบบเนี่ยขุดลงไป3ชั้นนะครับมีที่จอดรถมีอะไรต่างๆครบถ้วนทีนี้ ผมเชื่อว่า รูปแบบเนี่ยหรือว่าการใช้งานไม่ได้กระทบอะไรกันแน่นอนถ้าเกิดว่าเราฝังมันลงไป
ครับ
หรือว่าโผล่ให้มันพ้น ดินขึ้นมาเนี่ยโดยคำนึงถึงภูมิทัศน์เขาเรียกว่า ทัศนะหรือทัศนียภาพ
ครับ
ที่จะบังเกิดขึ้นของเมืองโดยเฉพาะเป็นเมืองเก่าก็ต้องเน้นอะไรหลายอย่าง
ครับอันนี้คือรูปที่เครือข่ายก็ส่งมาให้ดูนะฮะในสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน
<laughs> ในอันนี้ปัจจุบัน คือในที่ประชุมวันนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าอาคารที่สำคัญเนี่ยเราก็ยอมรับกันก็คืออาคารหนึ่ง
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงอยู่ตรงหัวมุมหัวแหลมพอดีนะหลัง ที่ถัดมาจาก พระรูปของแม่ธรณีนะแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์
ครับก็คือรูปทางซ้ายสุด
แล้วซ้ายสุดข้างบนจอบนซ้ายนะครับตอนนี้
ทางอาคารทางซ้ายสุดครับ
ก็จะเป็นอาคารที่อยู่หลังพระบรมรูปของ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ
ครับ
ซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ย เป็น เขาเรียกว่าถ้าในเชิง
สัญลักษณ์
อนุรักษ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์
ครับ
ใช่ครับ
เป็นอาคารแรกที่สร้างขึ้นในบริเวณนี้
ครับ
ครับจริงๆผมมีข้อมูลคือนายชันชัยถาวรเวชนะครับอดีตถ้าโทษถ้าไม่ได้เป็นอดีตเป็นอธิบดี
ตอนนี้ท่านเป็นอธิการฮะอธิการบดีศิลปากร
อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านก็ให้ประเด็นไว้อยู่ในประเด็นแรกเลยครับบอกว่าที่มีความชัดเจนก็คืออาคารหลังที่1และหลังที่2เนี่ยในกลุ่มอาคารศาลฎีกาปัจจุบันเนี่ยมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในฐานะที่ระลึกในการได้รับเอกราชทางการศาลอย่างที่อาจารย์โรจนศักดิ์พูดตอนแรกนะครับโดยสมบูรณ์มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมแบบใหม่และมีสถานะเป็นโบราณสถานตามที่กฎหมายกำหนดคุณค่าเหล่านี้ได้รับการยืนยันชัดเจนจากอธิบดีกรมศิลปากรตั้งแต่สมัยพุทธศักราช
ครับ
2553 ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์คุณค่าดังกล่าวสำนักงานศาลยุติธรรมควรพิจารณาการรื้อถอนอาคารหลังที่2ซึ่งถูกรื้อลงทั้งหมดแล้วด้วยวิธีการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ โดยเฉพาะเป็นการปฏิสังขรณ์เฉพาะ
คือ
ครับ
มันมีเรื่องที่แปลกประหลาดนะอันหนึ่ง
ครับ
มันปี 52 เนี่ยสมาคมสถาปนิกสยาม
ครับ
เขามีฝ่ายอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็มีการให้รางวัลกับอาคารดีเด่นที่ทำการอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมหรืออนุรักษ์การใช้งานของตึกหรืออาคารเก่าๆนะครับโดยเฉพาะไม่ต้องพูดถึงนะตรงนี้คือบริเวณที่เกิดขึ้นของรัตนโกสินทร์
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ในปี 52 นะเกิดอะไรขึ้น สมาคมเนี่ยได้ มอบรางวัลอันหนึ่ง
ได้มอบรางวัล
เป็นรางวัลอนุรักษ์ศิลปะ
อย่างนี้ ประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนดิครับท่านเพราะว่าได้รับรางวัลไปแล้วถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์แล้ว
สถาปัตยกรรม คือ มันสะท้อนใจนิดนึงอ่ะในฐานะที่ผมเป็นประชาชนเนี่ยคือ
ครับ
รางวัลเนี่ย
ครับ
สมเด็จพระเทพ
อืม
ท่านเป็นคนพระราชทาน
ครับ
นะครับให้กับอาคารทุกหลังอื่นๆทุกปี
อือฮึ
นะความสำคัญตรงนี้เนี่ย มันก็ เหนือคำบรรยายครับเพราะว่า
ครับ
พอมันเริ่มทุบเนี่ยปี 55 เนี่ย ทางภาคประชาชนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ฮะ ครับ
ทางศาลเองท่านก็กรุณาออกมาชี้แจงโดยมีเอกสารหลักฐานครบหมดครับแต่
อืม
common sense ของคนที่ พูดเราพูดถึงเรื่องงานที่มีเอกลักษณ์หรือมีคุณค่าเนี่ย มันก็จะรู้สึกได้ฮะว่า
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
จริงๆการแก้ไขคือแค่ปฏิสังขรณ์เปลือกนอกอาคารบูรณะใหม่ให้มันสวยงามผมว่ามันก็ได้
เหตุผลในนั้นมันมีอยู่ครบเพราะว่าอาคารมันเก่าแล้วโครงสร้างแตก
ครับ ครับ
เหตุผลอีกอันนึงก็คือ มีคณะกรรมการอันหนึ่งตั้งขึ้นมา
ครับ อืม
ตั้งแต่ปี 31 แล้วก็มีข้อมติคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยชื่อว่าคณะกรรมการ
ครับ
กำกับดูแลการรื้อถอน
อืม
ซึ่ง ผมว่ามันน่าจะตั้งคณะกรรมการแรกที่จะพิจารณาเรื่องนี้ว่าคณะกรรมการ
ครับ
หาความเป็นไปได้ ของการปรับปรุงอาคารศาลฎีกามากกว่าคือต้องหาความเป็นไปได้ก่อนว่าอาคารหลังนี้เหมาะกับการรื้อหรือไม่หรือว่าจะ
อืม
อนุรักษ์เอาไว้แล้วคุ้มค่ากว่า
ครับ
เขาก็มุ่งไปที่ตัวเงินนะในสมัยนั้นปี
อืม
31เนี่ยมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งพูดถึงเรื่องตัวเงิน
ครับ
ว่าถ้าสร้างใหม่ถูกกว่าการอนุรักษ์
ครับ
ว่างั้นแล้วก็มีเหตุผล 3-4 อันระบบอาคารเสีย
ครับ ครับ
โครงสร้างอาคารเสีย
อืม
นะครับแล้วก็การใช้งานไม่พอเพียง
ครับ
อันนี้คือ3ประเด็นที่เขา มีอยู่แล้วก็ เป็นข้อสรุปนะว่า
ครับ
คณะกรรมการชุดนี้มีมติให้รื้อ
ครับ ให้ลืออาจารย์โรจนศักดิ์มีประเด็นอะไรครับ
คือประเด็นนี้ขออนุญาตต่อจากท่านสวธีระนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรมวิไลมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยก็ได้ทำหนังสือท้วงติงไปอย่างที่ท่านได้พูดไปถูกไหม
ครับ ครับ
ทีนี้อย่างว่าจริงๆแล้วศาลฎีกาเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในรัศมีของเกาะรัตนโกสินทร์
อืม
แล้วมันมีข้อบัญญัติห้ามก่อสร้างดัดแปลงอาคาร
ครับ
โดยเฉพาะอาคารเก่าของกรุงเทพมหานครนะครับแต่เนื่องจากศาลฎีกาเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานของราชการนะครับสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบดังกล่าวเพราะที่ผ่านมานั้นเรื่องดังกล่าวนั้นได้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งในมติในคณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุญาตให้ทุกก่อสร้างอาคารหลังใหม่บนที่ดินเดิมได้กว่า10
ครับ
ปีก่อนซึ่งมติเนี่ยใน มติคณะรัฐมนตรีในครั้งนั้นนะครับท่านถือว่าใหญ่กว่า
ครับ
ข้อบังคับของเกาะรัตนโกสินทร์ที่สามารถดำเนินการได้ นะครับตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนหนึ่งถึงบอกว่าการกระทำการใดๆก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อผ่านมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็สามารถที่ทำได้ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันมันฝืนความรู้สึกของประชาชน
ครับ
นะครับที่ต้องการอนุรักษ์ในเรื่องนี้อยู่นะครับก็คือที่พูดเนี่ยก็เพื่อขยายว่าความเป็นมามันเป็นเพราะอะไรทำไมเขาสามารถทำได้
อืม ครับ ครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะโฟนอินคุยกับคุณปองขวัญลาสุดท่านเป็นอดีตอุปนายกสมาคมสถาปนิกสยามนะครับและท่านก็ได้ทำเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าท่านเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนนะครับพบกันช่วงหน้าครับ
นะครับ